นี่ครับ
เกมเริ่มจะเข้มขึ้นแล้วครับเดินแล้วแต่ทฤษฎีเข้ม มาถึงยกนี้ดวลกันแล้วครับวัดกันไปเลยครับ โอ้ย แทงยกยาวยิงหมัด ขวางไว้เด่นธีรพัฒน์ขวางโอ้ยรถบัสยิงหมัด คืนเข่าบริเวณลำตัวใช้โครง รถบัสก็ไม่ยอมติดหนี้นะครับ
ขวาไปไม่หนึ่ง
คุณทีผมที
เอ็ด ฮะ
คุณทีผมทีแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับเดือดแล้วเด็บซ้ายไม่หนึ่ง แดงเด่นธีรพัฒน์น้ำเงินรถบัส
โอ้
จะเป็นเครื่องวันโวหรือเครื่องเบนซ์เดี๋ยวรู้ครับขวาไปหนึ่งรถบัส
เอาอีกแล้วคู่นี้
เริ่มจับจังหวะเริ่มจับจังหวะครับ
โอ้
เอ้ย บินไม่ไปนะครับ ทีมด้านมุมแดงกรรมการแยกออกมา
ต้นน้ำกับปลายน้ำเอาอีกแล้วครับคู่นี้เปิดคู่ที่แล้วนะครับคุณต๊อก
โอ้ยนี่ครับ มาสู้กัน แยก
โอ้ ถ้าจัดแบบนี้ผมบอกได้เลยครับว่าคนที่จะทำตามนี่โจทย์โคตรยากนะครับเนี่ย โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆ
ยุ่งแล้วเสียไปไม่ดึงเทลงไหมรถบัสไม่ลง
ไม่ลงยุ่งนะถ้าไม่ลงยุ่งนะ
ฮะ
ต้องเอาเหลี่ยมมาช่วยแล้วเทให้ลงครับถ้าเทไม่ลงเหนื่อยครับแข้งขวาไม่โดนโดนแข้งซ้ายไป
ขยับเข้าหาโอ้ยเด่นธีรพัฒน์ จัดแข้งขวาเสียบซ้ายคืน แม่นี่ครับอนุชาสมรีบอกไม่ชัดเจน แย่ก็มาสู้กันต่อไอ้หนู
มาครับคู่นี้แม่ โอ้ย จังหวะก่อนจากหมดยกที่สี่ยังอีกหนึ่งยกครับ
โอ้มีเสน่ห์เหลือเกินครับมวยเด็กๆ
ใครพี่เลี้ยงมันไม่สวย เดี๋ยว ไม่ไอ้กางเกงพวกอะไรเนี่ยมัน เดี๋ยวเราประกาศบ่อยเกี่ยวเลย คุณทำงานไม่รอบคอบเลยอดิศรผมบอกคุณแล้วเก่งปากเองนะ กางเกงนักมวยก็มี ขอบคุณเสีย ชายคุณธนพัฒน์เสถียรจารุวงศาส่งไลน์มาบอกภาพชัดแจ๋วเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็ทักทายไปยังคุณสมหมายสกุลเมตตาด้วยนะครับแล้วก็เสียแซมบุญชนะสุกิจโสพลบอกโอ้ยโคราชในเมืองแล้วก็
ใครจะไปกับเราก็ไม่ต้องกลับบ้าน
27 กันยาที่โรงเรียนหนองตะลุมปุก
ครับ
ตามนี้ครับยกสุดท้ายยก
ยกสุดท้ายครับ
ฮะ
มาเลย เอาละ โอ้ย เกมไม่มีหยุดไม่มีนิ่งแล้วครับ